เลยครับ นี่มารีวิวหนังเรื่อง Stolen พราก เป็นหนังสวีเดนนะครับ ยุคสมัยนี้เราได้ดูหนังหลายๆเรื่อง หลายๆชาตินะ Stolen เป็น เป็นหนังที่ถูกใจนักวิจารณ์ มากๆ <laughs> แต่เป็นหนังแบบ slow burn แบบ slow มากๆ ค่อยเป็นค่อยไป แต่ว่าโปรโมทหนังมาแบบสไตล์หนังที่เขาเขียนก็คือ thriller โอ้โห เราก็นึกว่ามันจะมีแบบตื่นเต้นบ้าง ไม่มีเลยพี่น้อง มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียในหนังเรื่องนี้ แต่เชื่อว่าคนทั่วไปไม่ชอบแน่ๆ ชอบแต่นักวิจารณ์นั่นแหละนะ คนที่ได้ดูคนที่ยกย่องชื่นชมคือไม่ใช่คนทั่วไปแน่นอนนะ เพราะคนทั่วไปอาจจะไม่ดูด้วยซ้ำนะครับ ผมมีโอกาสได้ดูเพราะว่า ผมอยากจะลองหนังที่มันแบบ โอ้โหคำวิจารณ์ดีๆ แล้วเป็นหนังชาติอื่น หนังที่เป็นขวัญใจนักวิจารณ์ดูบ้าง ยังไม่ต้องไปถึงออสการ์ เพราะว่าออสการ์นี่ผมดูคงไม่ใฝ่ถึง เรื่องมันมีอยู่ว่าเรื่องนี้ ชนพื้นเมืองของสวีเดนนะดินแดนแถบหนึ่งที่อยู่ทางขั้วโลกเลย เขาเห็นแสงเหนือกันนี่เป็นธรรมดาเลย ที่มีหิมะหนาวตลอดเวลา เขาเลี้ยงกวางเรนเดียร์นะครับ เป็นอาชีพเลย และก็สืบทอดต่อๆกันมาชนพื้นเมืองเนี่ย นางเอกคือตัวหลักของเรื่องนี้ แต่ว่าชนพื้นเมืองเขาอยู่เนี่ยเลี้ยงกวางมันเยอะมากๆเป็นหมื่นๆตัว เวลาเขาไล่หรืออะไรเนี่ย เขาก็ต้องกั้นไว้ กั้นดินแดนไว้ ไม่ให้มันไปนะครับ เห็นจะเห็นรั้วเลย ไม่ให้มันไปที่อื่น เลี้ยงเฉพาะแถบนั้น แถบที่เขาเลี้ยงมันกลับมีแบบ มีใกล้เหมือง เมืองที่เขาขุดนะ มันอยู่ใกล้ แล้วก็บางทีก็แร่ธาตุต่างๆ มันอยู่ในในแถบที่เขาเลี้ยงอยู่ คน ที่เป็น อพยพมาอยู่แล้วก็ใกล้ๆกับชนเผ่าพื้นเมือง ที่เขาทำเหมืองอยู่เนี่ย เขาจึงพยายาม ต่อต้านพวกเลี้ยงกวางเรนเดียร์ เพราะ เขาไม่สามารถไปใช้ชีวิตในแถบที่เขาเลี้ยงกวางได้เลย เพราะกวางมันเยอะ มันก็มีคนหนึ่ง นะครับที่หัวรุนแรงมั้ง แอบยิงกวางเขา นะ ไม่เลี้ยงแต่ว่าแอบยิง เพราะมันเยอะอ่ะคนดูไม่ทั่วถึงอยู่แล้ว ถึงจะมีคน ขับรถเลื่อน รถลากรถเลื่อน เลี้ยงรอบๆขนาดไหน เช้ามา ก็ยังมี กวางตาย กวางหายเห็นแต่รอยเลือด นะครับแล้ววันหนึ่งนางเอกไปเจอคนที่กำลังยิงพอดีเลย ยิงแล้วก็เอาขึ้นรถ ตอนเด็กๆเลยนะ เขาหันมาเจอนางเอกด้วย นางเอกคิดว่าไอ้นี่มันจะทำร้ายแน่ๆเขาก็ตกใจนางเอกตกใจไอ้นี่ทำเป็นจุปากจุจุจุ เหมือนว่าอย่าพูด อย่าพูดมากไม่งั้น โดนอะไรเงี้ย นางเอกกลัว พอพวกพ่อแม่ไปแจ้งตำรวจ ไอ้ให้นางเอกให้ปากคำก็กลัวไม่กล้าพูด จนหลายปีต่อมา ยี่สิบปี นะครับยี่สิบปีต่อมานางเอกได้เป็นครู ของชนพื้นเมือง แล้วก็ สอนคนทั่วไปด้วย คือคนมาอยู่เนี่ยมันเยอะขึ้นเรื่อยๆ กลายเป็นชุมชนใหญ่ แต่ชนพื้นเมืองเขาก็ยังอยู่ ถูกต่อต้านมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะคนมันเพิ่มขึ้น ชนพื้นเมืองก็ยังเลี้ยงกวางอยู่ และกวางเนี่ยอย่าลืมว่าเหมืองมันก็ ขุดไปเรื่อยๆมันก็ต้อง บานออกมา มันก็ต้องทำต่อไปอ่ะ และกวางเข้าไปพื้นที่เขาไม่ได้เลย เขาอยากไปเที่ยวไปอะไรก็ไม่ได้เลยเพราะกวางมันเยอะ ก็เลยมีการแอบยิงแอบค้ากวางเนื้อกวาง พวกนี้ก็ไปแจ้งตำรวจเป็นร้อยๆครั้งแต่ไม่เคย ทำอะไรสำเร็จเหมือนกับไม่ใส่ใจ นะก็มีตำรวจคนหนึ่งในรุ่นใหม่ ซึ่งเหมือนจะชอบนางเอก เขาก็ค่อนข้างใส่ใจอยู่ นะ แล้วก็ ไปเจอผู้ต้องสงสัยนางเอกพอโตขึ้นก็ไม่ค่อยกลัวแล้วทีนี้ ไป ก็เริ่มมีการ เขาเรียกว่าอะไรล่ะต่อสู้กัน แต่ไม่ได้สู้กันอย่างนั้นนะ เริ่มมีการพูด พูดตรงๆเลยว่าแกมันยิงกวางฉันอะไรอย่างเงี้ย คุณเห็นเหรอไอ้นี่ กล้าเหรอกล้าที่จะบอกกล้าโน่นนี่นั่นคือพูดกันแบบ ทำแจ้งตำรวจหรืออะไรเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นตะวันขึ้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ย นะนางเอกก็กลัวอยู่ยังไม่กล้า คือ พอไปแจ้งจริงมันก็ไม่มีหลักฐาน เหมือนกับว่าตำรวจ จะค้นบ้านก็ไม่มีหมายค้น ไม่ให้ค้น ถ้าค้นเนี่ยมันเจอแล้ว <coughs> นะเขาขณะเขาตามรอยเลือดมาถึงบ้านนะ ตำรวจยังหาอะไรยังทำอะไรไม่ได้ คือไปค้นบ้านแทนที่จะไปค้นตรงโรงรถที่มีเห็น เขาเรียกว่าโรงนา ที่เขาเก็บของเขาบอกว่าไม่มีหมายค้นก็ไม่ให้ค้น เนี่ยแค่นี้ก็จบแล้ว นะและตำรวจก็ไม่หาหมายค้นด้วย นะพอนางเอกแล้วก็พี่ชาย ไปคุกคามมากๆ ก็เริ่มแบบขู่จะทำร้าย มีน้าของนางเอกที่ทนไม่ไหวเวลา เวลาเขาประชุมหมู่บ้านทีไร ให้ยอม ให้ยอม พวกที่ฆ่ากวางเขาทุกทีเลย อดทนไปก่อนอดทนไปก่อนตลอด น้าเขาทนไม่ไหวฆ่าตัวตาย ทุกคนก็ซึมเศร้า อีนางเอกก็ทนไม่ได้ เวลาประชุมก็ ไปต่อว่าเลย ชุมเมืองหรืออะไรเงี้ย ต่อว่าไอ้คนนี้เลยแต่มันไม่มีหลักฐาน นะ นางเอก ไม่รู้จะทำยังไงพูดไง เราดูแล้วก็เออ ไม่รู้จะทำยังไงถ้าจะให้ไปฆ่ากับ ก็ไม่ได้ เราเห็นเลยว่ามันไม่ได้ใช่หนังแบบ แอคชั่นที่จะต้องล้างแค้น แต่ ไอ้คนที่ยิงกวาง มันกลับ แบบไม่พอใจที่นางเอกแบบเสาสีมันตลอด นะ นางเอกก็เห็นบ่อยไง นางเอกไอ้นี่บุกถึงที่เลย บุกมายิง เผา ฟางที่จะให้กวางด้วย บุกมายิงนางเอกเลยแต่นางเอกหลบหนีทัน นะครับ แล้วก็ นางเอกพอหลบทัน เอาโทรศัพท์มาด้วยแจ้งตำรวจตำรวจมาไอ้นี่หนีไป พวกนั้นก็ตาม ขนาดตามถึงบ้าน ยังทำอะไรไม่ได้ ไม่ไหนหลักฐานหาดูรองเท้าแต่ไม่เคยไปดูโรงนามัน ไม่รู้ต้องมีหมายค้นไง อ่า พอ นางเอกนั้นวันต่อมาตำรวจทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม วันต่อมานางเอก ขณะที่รู้ว่าไอ้เนี่ยชอบไปยิงกวางเวลานี้ นางเอกไปที่บ้านเลย ไป สะเดาะกุญแจเข้าไปโรงนาถ่ายรูปต่างๆ ไอ้นี่กำลังจะยิงกวาง มองโทรศัพท์มือถือซึ่งมีกล้องวงจรปิดเห็นนางเอกกำลังถ่ายรูป ภายใน ซึ่งมีหลักฐานเพียบเลยที่มันกำลังชำแหละกวาง รีบไปหานางเอกเลย นะ นางเอกก็ได้ยินเสียงรถมา ก็รีบหนีไปก็ไล่ล่ากันทีนี้ ไล่ล่าในหิมะหมายถึงรถเลื่อนหิมะนะไม่รู้เขาเรียกอะไรตรงนี้สกูตเตอร์หรือเปล่าสกูตเตอร์หิมะ ที่มันขับไล่กันเนี่ย ปรากฏว่าขณะที่ขับไปเนี่ย ไอ้นี่ ไอ้ผู้ร้ายนี่ ความจริงได้เปรียบตลอดแต่ว่าพอเราพอ ชนไปชนมานางเอก คล้ายๆชำนาญพื้นที่มากกว่า ขณะที่กำลังไล่กันนางเอก เบรกปัด ไอ้นี่เบรกไม่ทัน ลงไปใน เขาเรียกว่าอะไรทะเลสาบน้ำแข็ง แล้วมันมากระแทก น้ำแข็งมันแตก มันก็จมลงไปนางเอกก็พยายามช่วย นะ จมลงไปแล้วก็เอาหลักฐานให้ตำรวจดู ไอ้นี่ก็เสียตายไป เนี่ย แค่นี้ มันเป็นหนัง thriller ระทึกขวัญตรงไหน ผมดูนี่สามรอบกว่าจะจบ ดูไปนิดหนึ่งเบื่อเซ็งนอน วันต่อมาดูต่อเซ็งนอน รอบที่สามค่อยจบ ไม่ใช่ทางเราจริงๆหนังสไตล์นี้หนังรางวัลเนี่ย พยายามดูยังไงก็ไม่ใช่ทางเรา นะ ขึ้นชื่อว่าโอ้โหนักวิจารณ์ ชอบเรื่องอะไรเนี่ยต้องพิจารณาเยอะๆเลย ถ้าจะดูเสียเวลาบางทีนะ แต่ว่า ก็คนของชอบเขาเนาะ อ่าถ้าถ้าผมให้คะแนนเรื่องนี้นะ ผมเซ็ง <laughs> นักวิจารณ์ให้ตั้งแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมให้ห้าเต็มสิบพอ นะ ถ้าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี้ก็ประมาณอะไรล่ะเก้าเต็มสิบ <laughs> สำหรับผมไม่ไม่เข้าทาง ห้าเต็มสิบ คนทั่วๆไปบอกตรงนะ ซึ่งอย่าเชื่อผม อาจจะถูกโฉลกกับคุณก็ได้ ถ้าใครชอบหนัง slow burn เรื่อยๆเอื่อยๆไม่ได้มีอะไรตื่นเต้น ฉากสุดท้ายที่มันไล่ล่ากัน ก็ไล่ล่าสไตล์คนที่ไม่ได้เป็นแอคชั่นอะไร นะก็แค่นั้น เรื่อยๆเอื่อยๆ ไม่สนุกด้วยประการทั้งปวง ดูค่าเวลา ก็ยังเสียดายเวลา เอาห้าเต็มสิบ จริงจะให้สี่ที่สามแต่ว่า เราหาเรื่องที่มันสนุกหาเกรดที่มันได้จากหนัง ได้อยู่ นะครับ เพราะฉะนั้น หนังทุกเรื่องมันผมให้ต่ำกว่านี้คงยากเพราะว่า แต่ละคนมันดูหนังไม่เหมือนกัน ผมพยายามหาเรื่องสนุก ที่เจอกับมันเออมันก็จะมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ใคร ที่ไม่คิดอะไรมากก็ลองหาหนังดูดูนะครับหนังเรื่องนี้ หนังรางวัล หนังดีของนักวิจารณ์ ยังไงก็คอมเมนต์ได้ต่อว่าหรืออะไรก็ได้นะถูกโฉลกกับผมจริง นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฤทธิ์ ภูไทใจบันเทิงด้วยสวัสดีครับ